รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องศาลจังหวัดปัตตานีพิพากษาคดีจำคุกตลอดชีวิตจำเลย ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ตามที่เมื่อ 27 มีนาคม 2558 ศาลจังหวัดปัตตานี พิพากษาคดีก่อการร้าย เลขคดี 2374/57 ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต นายมูฮัมหมัดซอบรี หยีมามุ ถูกจับกุมเมื่อ 7 พฤษภาคม 2557 ในพื้นที่ตำบลบางเขา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พฤติกรรม นายมูฮัมหมัดซอบรี เป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการมือระเบิด และเป็นบุคคลตามหมายจับปวิอาญาที่ 15/51 ลง 4 มกราคม 2551 เหตุลอบวางระเบิดหน้าร้านข้าวต้มน้องเฟิร์น ทำให้ประชาชนเสียชีวิต 7 คน ในพื้นที่ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เมื่อ 4 ธันวาคม 2550 ผลการซักถาม นายมูฮัมหมัดซอบรี ให้การยอมรับว่าได้ทำการซุมเปาะโดยอุสตาด พร้อมผู้ก่อเหตุรุนแรงคนสำคัญหลายคน เช่น นายมะซอเรดือรามะ และผ่านการฝึก RKK มาแล้ว และยังให้การยอมรับว่าเคยก่อเหตุลอบวางระเบิดหน้าร้านข้าวต้มน้องเฟิร์น โดยทำหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดไปจอดที่เกิดเหตุ จากกรณีดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงผลของการก่อคดีร้ายแรงและอุกฉกรรจ์ ผู้กระทำความผิดต้องได้รับโทษตามควรแก่เหตุ ในขั้นนี้คือการจำคุกตลอดชีวิต ประการที่ 2 จากคำพิพากษาของศาลดังกล่าว เจ้าหน้าที่พยายามบังคับใช้กฎหมายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยุติธรรมและเสมอภาค ทั้งนี้ผู้ต้องหามีสิทธิ์ในการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม จนกว่าคดีจะถึงที่สุด ประการที่ 3 เมื่อผู้ก่อเหตุรุนแรงกระทำความผิด จะต้องหลบหนีจากการติดตามจับกุมของเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวตามปกติ และสังคมรอบข้างไม่ให้การยอมรับ และจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือถูกบังคับให้กระทำความผิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอเรียนยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่าจะให้ความช่วยเหลือและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ และจะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไป รวมทั้งจะทุ่มเทความพยายามสูงสุดในการติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535